ใครจะฟ้องเหรอ ก็มีสองคนที่จะฟ้องพี่ได้ ก็หนึ่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แม้จะอยู่คนละฝ่ายกับพี่ แต่ก็ถือว่าเป็นนักรบเหมือนกัน ถือว่าเป็นนักรบเหมือนกัน
อืม
นักรบกับนักรบเขามองตาก็รู้ใจกันแล้ว
อืม
มองตาก็รู้ใจนะครับ ส่วนไอ้ทึมเนี่ยไม่อยากคุยด้วยนะครับฮะ
เราไม่ได้รับไม้ต่อรับงานอะไรใครมาใช่ไหมอ่ะ
ไม่ได้รับงานไม่ได้รับงาน
อยู่ดีๆ คืออยู่ดีๆก็โป้งขึ้นมาแบบอะไรอย่างนี้เลย
ก็ได้ก็ข่าวพี่ก็มีสายทำเนียบพี่ก็มี
เออไม่ได้อวยยศใคร
สายทำเนียบพี่ก็มีพรรคพวกพี่ก็มีเยอะ
อืม
อยู่ข้างๆนายกพี่ก็มี
เออเราไม่ได้อวยยศใครอว
ไม่ได้อวยไม่ได้อวยแต่พี่นับถือน้ำใจ
ยใคร
ขุนศึกร่วมรบ
อืม
นะครับ วันหนึ่งเราอาจจะเป็นศัตรูกัน แต่วันนี้เราอาจจะเป็นมิตรกันนะครับเพราะฉะนั้น ศัตรูของศัตรูคือมิตร เพราะฉะนั้นพี่มีหน้าที่อย่างเดียว รบให้ชนะ
อืม
นะครับรบให้ชนะ รบเพื่อพี่น้องประชาชน67ล้านคนนะครับ แค่นั้นเองภารกิจพี่มีหน้าที่อย่างเดียว คือล้มประยุทธ์ให้ได้ เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทย ส่วนลุงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เมื่อจบศึกแล้ว ผมก็ไม่ฆ่าไม่แกล้งกันขนาดนั้น ในระหว่างนี้อีกประมาณ24ชั่วโมง เราต้องสู้กันต่อ
อืม
นะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยพรุ่งนี้ก็รู้9 โมงเช้าใครจะแพ้ใครจะชนะ
อืม
เพราะฉะนั้น ในระหว่างรบก็อาจจะปะทะกันบ้าง
อืม
ปะทะวาจากันบ้าง ล่วงเกินกันบ้าง ก็เราเป็นวิสัยนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ ถ้าผมแพ้ ก็ว่ากันไป
อืม
ถ้าทางฝ่ายผมชนะ ลุงก็แพ้ไป เมื่อลุงแพ้ ผมก็ไม่ตามราวีธนูอ่ะพี่ปุพี่ฝนเองทุกวันตอนนี้ฝนเองทุกวันนะครับ บางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยเวลาลบเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ธนูตัวเอง อาจจะใช้ธนูเพื่อนก็ได้
อืม
เพราะว่าธนูพวกนี้ เป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ธนูของโจร เอามาใช้ไม่ผิด แล้วธนูของโจร อยากให้เหล่าขุนศึกไถธนูให้หมดนะครับเพราะมันมีมากมันมีกว่า
อืม
20,000 ดอก นะครับ
มีหลักฐาน
กำลังไปเอาธนู เพราะว่าธนูของค่ายผมมันหมดก็เลยต้องยืมธนูของโจโฉ เพราะว่าธนูเราไม่มี
อืม
สุดท้ายนิทานปรัมปราเรื่องนี้คือเชื่อได้
แรงเสมอต้นเสมอปลาย
ก็ แล้วแต่พี่น้องประชาชนจะคิดแต่ภารกิจปัจจุบัน ผมมีหน้าที่ ล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ออกจากตำแหน่งพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าให้ได้